สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนร่วมกับรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ครับผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานครับผม โอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่น map Rally Racing ครับผมโอเคเป็นเกม แรลลี่นะผมมารถแข่งเป็นแรลลี่นะ โอเคก็ตอนนี้ก็มีอยู่หลายสนามเลย มันเป็นแรลลี่เกม simulator นะผม มาอันนี้ไปที่ Japan นะไม่ ไอ้ต้องใช้จอยเอานะ โอเคแรลลี่ก็มีเยอะนะก็ มีการ spawn ออกมานะผมแรลลี่เยอะมาก เดี๋ยวแม่ง กดดีๆแม่งมีเยอะมากนะ รถเยอะอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวขออันแรกก็น่าจะเอาอันนี้ดีกว่าซูบารุนะผมไอ ATI นี่ตัวโปรดนะผม สวยเลยนะ กด X นะเพื่อเล่น เพื่อขับนะ โอเค ดูรอบๆนะโอ้โหสวยอยู่นะผม โอเคเปลี่ยนมุมมอง อันนี้กดใช้จอยนี่นะ โอเค จอยเล่นง่ายกว่านะผม
5 left, 4 left,
เดี๋ยวนะ
4 right,
เสียงเกมดังไปหน่อยก็เบาสักหน่อยนะผม
2 left,
โอเคมา ไปกันปะโอ้โหแม่ง ขับ
hairpin right,
โค้งตัวยูนะผมเบรกเอ้ย
hairpin left,
เฮ้ยโค้งตัวยู ขวาซ้ายเอ้ย
3 right,
โอเค ขวานิดหน่อยนะ
hairpin left,
แล้วก็โค้งตัวยูโอ้โหโค้งตัวยูเยอะ
4 left,
เดี๋ยวซ้ายซ้าย
3 right,
ขวาอีก
3 left,
ซ้ายเลยเอ้ย เกือบไป
5 right,
มาข้างหน้ากัน
2 right,
มีคนนี่อยู่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเป็ด แป๊ด มันฉลับ เดี๋ยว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  ทำไมตรงนี้มันฉลับ
Left, 4 right,
ซ้ายหน่อยขวา
5 left,
เฮ้ย ซ้ายอีกรอบ
3 left,
เอ้ยเบรก
hairpin right,
โค้งตัวยู ตัวยูขวา
5 left,
ต่อไปซ้าย
4 left,
ซ้าย
caution,
เอ้ยอันนี้ แม่งชน
3 left,
เมื่อกี้ถูกเตือนหรือเปล่าวะ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้าย ซ้าย ไปขวา เท่าไร นิดหน่อย เมื่อกี้ถูกตัดคะแนนนะผม เอ้ย
Hairpin left, hairpin left, hairpin left,
ตัวยูซ้าย
hairpin right,
ตัวยูขวา
hairpin left,
ตัวยูซ้ายอีกรอบ
2 right,
ซ้ายไปขวาขวา
2 right,
ขวาโค้งขวา
5 left,
ซ้ายหน่อยนึง
4 right, 5 right,
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว สนามมันสับสนไป
3 left, 2 right,
เอ้ย
5 left,
แม่งเหมือนได้เล่นไอ้คอลินเดอร์เล
3 left,
เมื่อก่อนเล่นสนุกมากคอลินเดอร์เล
Caution, 2 right,
โค้งตัวอยู่ เหยียบดับสนิท ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ
left,
ไปต่อ
4 right,
ไรเอ้ย
5 left,
ซ้ายหน่อย
2 right,
ขวาขวาเอ้ย
5 left, 4 right, hairpin left,
โค้งตัวยูซ้าย ญี่ปุ่นแม่งโค้งเยอะนะญี่ปุ่นเนี่ย
4 right,
ไร
caution, 5 left,
สะพาน โอ้โห แต่สะพาน
4 right, 5 left,
อย่าเพิ่ง
4 right, 5 left,
ซ้ายหน่อย
4 left,
จำ เกือบเลยจำนี่กัน
3 right, 5 left, 4 right, 3 left,
เอ้ย เดี๋ยว
finish.
โอเค finish ก็ประมาณ 3.47 นะผม โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนย้าย อีกสัก แผนที่นึงนะ โอเค เอาอะไรดีวะ เอาฟินแลนด์ดีกว่า ฟินแลนด์นี่ยังไม่ได้เล่นเลย แบบนี้ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนคันมั่งนะผม เอาอะไรดีวะ เอาไอ้โตโยต้าดีกว่าโคโรล่านี้ เยี่ยมมา โอเคมาไป ลุยเลย ฟินแลนด์ เอ้ย
Two right.
ขวาเอ้ย
Jump.
จำ จำ
Jump.
จำ
Jump.
โหจำอีกรอบนึงเอาอะไรวะเนี่ย เอ้ยบั๊กเหรอ อยู่ดีแม่งบั๊กเฉย โอ้ยมีคนแข่งด้วย ผมไม่แข่งก็นี่แหละเล่น
Three left.
ขี้เกียจแข่งนะ
Four left.
ขี้เกียจแข่งฝีมือไม่ใช่ เก่งขนาดนั้น
Two left.
ค่อยๆขับไปนะ ขอให้อยู่รอดก็พอ
Three right. Four left.
อ้าวแซงแซงแล้วแซงแล้วไปแล้วไป แล้ว
Three left.
ซ้ายซ้ายหน่อย ซ้ายขวาเอ้ย
Two right.
โดน ปัด
Two right. Two right.
ขวาเอ้ยเอ้ยชนคนเหี้ย แม่งออกนอกหนาม โหไปแล้ว
Two left.
ไปซ้ายซ้ายซ้าย อุ้ย
Two left.
ซ้ายอีกรอบ ซ้ายอีกรอบ ยังมีโอกาสได้อยู่ยังมีโอกาสได้อยู่จำจำ
Jump. Jump.
จำอีกรอบ
Jump.
จำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เยี่ยม
Two left.
ซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีอีก
Three left.
โอ้โหข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามึง
Jump.
เยี่ยมไปต่อ
Five left.
โอเคซ้ายซ้ายซ้าย
Three left.
ซ้ายอีกรอบซ้ายอีกรอบ
Hairpin right.
คนตัวอยู่คนตัวอยู่คนตัวอยู่ขวาเอ้ย เยี่ยมโอเคไปต่อ
Three right.
ขวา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  ตัดลัดเลย
Two right.
ลัดลัด เอ้ย
Three left.
ซ้ายซ้าย เยี่ยมไปต่อ เอ้ย
Three left.
ไปไปต่อ
Three left.
เอ้ยเอ้ย
Three right.
To right ขวาขวาขวา
Two left.
To left ซ้ายซ้ายซ้ายอี ด
Three left.
แม่งเบรก
Two right.
To right ขวาขวานิดหน่อย
Two left.
โอ้โหซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้ว เอ้ย เยี่ยม
Five right.
ขวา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 หน่อยนึง
Two left.
ซ้ายซ้ายซ้าย โอเคไปต่อ โหแม่งตรงยาวๆ
Two right.
เอ้ยเอ้ย โดนชนเต็มเต็ม แม่ง เบรกไม่อยู่เฉยเลย
Five left.
ไป ต่อ
Three left. Three right.
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้าย เกือบ
Two right.
ขวาต่อขวาต่อ เอา แม่งลัดสนามไปเลย
Two right.
ต่อไปขวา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  ขวาแม่งฉีกกันชิ บหาย
Two right.
ขวาขวาขวาอี
Jump.
โอเคจำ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 ไม่จำนะ
Five right.
ต่อไปขวา ต่อไปตรงเลย
Four left.
ต่อไป ซ้ายสี่ซ้ายสี่ โอ้ แม่งแปดแปดมาก
Two left.
โค้งที่สอง โค้งซ้ายสอง มาต่อไปตรง
Caution.
นี้โค้งขวาสอง เอ้ย
Three left.
โค้งซ้ายสาม
Two right.
โค้งขวาสอง ไปต่อไปต่อไปต่อ
Four left.
โค้งซ้ายขวาซ้ายสี่เนี่ย
Three left.
โค้งซ้ายสาม เอ้ย
Two left.
โค้งซ้ายสอง อุ้ย แม่งแปดหน่อยนิดนิดหน่อย แปดนิดนึง
Three left.
โค้งซ้ายสาม
Jump.
จัมป์ กระโดด
Jump.
จัมป์อีกรอบกระโดด
Jump.
โอ้โหมีจัมป์อีกแล้ว สนามนี้จำเยอะจังเลย
Jump.
จัมป์อีกรอบเหรอ เอ้ยโค้งซ้ายสองโค้งซ้ายสอง
Three right. Three right.
เอ้ย
Three right.
เดี๋ยวกูถอยหลังอยู่
Four left.
โค้งซ้ายสี่
Three left.
โค้งซ้ายสาม โค้งซ้ายซ้ายสาม
Three left.
ซ้ายสามอีกรอบ
Two right.
ขวาสองขวาสอง
Left.
เอ้ยหีแม่งรัดเลยเฮียรัด เอ้ย โอ เค
Three right.
โค้งขวาสาม
Three right.
โค้งขวาสามอีกรอบ
Five right.
โอเค finish โอเคนะผมก็ เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเค ไป ละ โอเคปล่อยมันดีนะโอเคไปละ bye bye ครับผม